อย่างพี่หนุ่มเขย่าใช่ไหมครับเปรียบเทียบเขย่าปุ๊บโดยผมที่ไม่ได้ทำอะไรก็นั่งอยู่ธรรมดาอย่างนี้ครับก็สามารถจะเดาได้วิเคราะห์ได้ว่าเปิดนี้จะมีเลขอะไร ผมสามารถแทงน็อกได้เลยครับบางเจ้าเนี่ยผมแทงขาดเลยเปิดมาก็จ่ายเป็นแสนเงี้ย
พี่เป็นเจ้ามือเนี่ยพี่ก็กลัวแล้ว
บ่อนคนดังด้วยแต่ไม่กล้าเอ่ยชื่อเขาไปเรียนได้7 วัน ช่องบ่อนก็ยอมมาขอร้อง
ครับ
ถ้าผมไม่เขย่าปุ๊บเนี่ยคนก็กลัว หน้าเสือก็ตึงเพราะฝั่งธนเนี่ยเขารู้จักผมหมด
เบอร์หนึ่งไหม
ก็ต้นๆนะครับขนาดในนี่ผมยังขึ้นมาเล่นเลยพี่ในสภาเลยครับใช่ไหม
เล่นในรัฐสภาเลยเหรอ
มี
คุณอย่าบอกว่าตั้งแต่18จนถึงปัจจุบันเนี่ยอาชีพการเล่นไฮโลในการเลี้ยงชีวิตมาถึงตอนนี้เลยเหรอ
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับคนคนหนึ่งครับที่ผมขอเรียกเขาว่าเป็นเซียนไฮโลหรือว่าเซียนลูกเต๋าอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับชีวิตของเขานั้นประกอบอาชีพนักพนันอย่างแท้จริงนะครับและวันนี้เขาจะมาเตือนทุกๆคนว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันเด็ดขาดนะครับเพราะคุณจะไม่มีวันชนะมันได้ครับ รายการของเราก็ต้องขอต้อนรับนะครับคุณหลน
สวัสดีครับ
คอดาวครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ฉายาหลนคอดาวนี้ได้มาไงครับ
เมื่อก่อนผมสักดาวที่คอครับ
ชื่อในวงการก็เลยถูกเรียกว่าหลนคอดาวมาตลอดทำไมมีความถนัดเรื่องไฮโลแล้วก็ลูกเต๋าครับ
ครับ มันเล่นมานานครับมันปลูกฝังมานานครับเราเล่นแต่เด็กมันเลยมีความชินความชำนาญครับ
ถามก่อนหลนเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ คนโคราชครับ
ในวัยเด็กเราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่โคราช
ครับ
แล้วทำไมเราเข้าไปสู่วังวนของการพนันได้ยังไง
คือสมัยที่ผมเป็นเด็กใช่ไหมครับ
ครับ
ไฮโลเนี่ย สมัยก่อนตำรวจเขาจะไม่จับใช่ไหมครับ
ครับ
ที่บ้านจะเล่นทุกวันครับไม่ได้เป็นบ่อนครับคือเล่นกันเหมือนบ้านนอกครับแต่คือ
อ๋อ
เขาจะมาเล่นหน้าบ้านเล่นข้างๆบ้านนี่ครับ
ก็เรียกได้ว่าหลนเนี่ยเติบโตมากับสังคมคนข้างบ้านที่มีบ่อนไฮโล
ครับผม
เราก็เลยเข้าไปพัวพันเล่นด้วย
ครับผมเล่นแต่6 ขวบนะครับ
6 ขวบ
เล่นกันเองเหมือนเล่นกันเองนี่ครับ
แล้วเรา6 ขวบเนี่ยเราเล่นเป็นแล้วเหรอ
ก็มันก็ซึมซับครับเพราะว่ามันมีทุกวันไงพี่มันจะไม่ได้มาตลอดจนผมอายุ12ครับจนตั้งแต่ผมเรียนจบเล่นทุกวันครับ
พ่อแม่ให้ตังค่าขนมมาเราไปนั่งเล่นไฮโลอะไรอย่างนี้
ครับจนเรียนจบป.6 ครับพอเรียนจบปุ๊บก็เข้าขึ้นกรุงเทพเลยครับ
เข้าสู่วงการพนันเต็มตัว
ก็มาทำงานก่อนครับ
อ๋อมาทำงานตอนนั้นมากรุงเทพมาทำงานอะไรครับ
เครื่องเงินครับพวกแหวนพวกตุ้มหูเงินครับ
อ๋อ เรามาเป็นช่าง
ครับ
แล้วยังเล่นการพนันไหมมาอยู่กรุงเทพ
ก็เล่นครับพอดีคนใต้มันจะชอบตีไก่ใช่ไหมครับ
ครับบ้านพี่ไก่ชนไก่ชน
พอ ตอนนั้นผมไปทำงานอยู่แถวเดอะมอลล์ท่าพระ
ครับ
ตรงข้ามโรงเรียนจินดามณีจะมีบ่อนไก่
ครับ
เลิกจากงานตอนเย็นอย่างเงี้ยหรือว่าวันอาทิตย์หยุดงานใช่ไหมครับ
อืม
ก็ไปตีไก่ไปดูเขาตีไก่ปุ๊บแล้วก็พอตีไก่เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีเล่นไฮโลครับ
ครับ
มีเล่นไฮโลเสร็จผมก็เล่นไฮโล
ก็คือไฮโลกับกลุ่มคนใต้
ครับ
แล้วเก่งหรือยังฮะตอนนั้น
ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ครับแต่พอได้เล่นได้ตังค์อยู่ครับพอมีความรู้ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ครับ
พอ แล้วมาเก่งตอนไหน
มาเก่งช่วงอายุ20กว่าๆครับผมไปทุกที่ของในกรุงเทพครับไปเล่นทุกที่ตั้งแต่บางมดหรือจะเป็น ท่าพระบางแคพระรามเก้าหนองจอกอะไรเงี้ยไปทั่วทุกสารทิศแม้กระทั่งภูเก็ตอุบลกระบี่พังงา
แล้วงานการที่เราเป็นช่างเงินอยู่อ่ะ
ผมออกตอนอายุ18ครับ
อ๋อคือทำอยู่6-7 ปี
ครับ
แล้วก็ออกมาเต็มตัวเลย
ครับ
เรียกว่าเดินสายเล่นเลยว่างั้น
ครับผม
ไม่ได้ทำอาชีพอื่น
ไม่ได้ทำอย่างอื่นครับ
ตั้งแต่ 18จนถึงเมื่อไหร่ฮะ
ครับ ปัจจุบันครับ
คุณอย่าบอกว่าตั้งแต่18จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราใช้อาชีพการเล่นไฮโลในการเลี้ยงชีวิตมาถึงตอนนี้เลยเหรอ
ถูกต้องครับ
ผมเพิ่งเคยได้ยินนะผมไม่นึกว่าจะมีคนที่ สามารถอยู่ได้ด้วยการพนัน คือทีแรกอะผมเข้าใจว่าคนเราต้องทำงานอย่างอื่น สุดท้ายก็มาเล่นการพนัน
อันนี้ไม่จริงครับมีเยอะครับมีเยอะมากที่ว่าไม่ทำงานเล่นการพนันอย่างเดียว
ก็แสดงว่าต้องเป็นคนที่เล่นเก่งมากก็คือชนะอยู่เรื่อย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ มันเรียกคล้ายๆว่าเขาเหมือนว่าเล่นหุ้นรายวันนะพี่มันเหมือนเป็นหุ้นรายวันคือมีได้มีเสียครับบางวันได้บางวันเสียแต่ถึงเสียก็อยู่ได้
อืม
เพราะอาศัยว่ายืมเพื่อนหรือว่ากู้ได้ครับ
อื
โทรยืมกู้ได้เป็นแสนเงี้ย
ม อืม
40,000 50,000
อืม
เพราะสมัยก่อนมันก็กู้ง่ายไม่ต้องมาอย่างนี้งั้นใช่ไหมครับอย่างผมนี่อย่างส่วนตัวผมเนี่ยกู้ได้เป็นล้าน
ทำไมเรามีเครดิตกู้ได้เป็นล้านอ่ะ
ก็ผมเป็นคนเล่นได้เสียเขาก็รู้ใช่ไหมครับเป็นคนเล่นแรงเขาเล่นเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็ประวัติไม่ค่อยเสียอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
ผมว่า แต่คือสลานเนี่ยคือหมายถึงว่าอย่างเจ้านี้ไปกู้เจ้านี้แสนใช่ไหมครับ
ครับ
พอเราก็ผ่อนยังไม่หมดก็ไปกู้เจ้านี้ต่อแสนหนึ่ง
อืม
บอกพี่แสนหนึ่งพี่นะ พรุ่งนี้มาเอาอย่างเงี้ย ก็ยกหัวหาก็วนเวียนอย่างนั้น10เจ้าครับเจ้าละแสนละแสนครับก็คือโทรเดียวไม่ต้องเขาก็คือให้มาครับ
แล้วดอกต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงครับ
แสนหนึ่งก็วันละถ้าเป็นรายวันวันละ5,000 24 วันครับ มันจะมีสองระบบนะพี่นะ
ครับครับ
แสนหนึ่งก็วันละ2,000คือดอกลอย
อืม
ดอกลอยเขาเรียกดอกลอยถ้าไม่คืนต้นก็เสียวันละ2,000
ครับ ครับ
แต่ถ้าคืนต้นก็จบ
แล้ววันละ5,000คืออะไร
24 วันก็แสนหนึ่งก็คนปล่อยก็ได้20,000ครับดอก20,000นะครับ
ฮะ
เป็นจำนวนนับเป็นจำนวนวัน 24 ครับ
อ๋อ 5,000 24 วันก็ 120,000ตอนนี้เนี่ย ในวงพนันเนี่ยเวลาเราจะกู้ยืมอะไรกันไม่ต้องมีค้ำประกันอะไรหลนเอามอไซค์มาให้พี่เอา
อย่างผมไม่มีครับ
รถยนต์มาไม่มี
ผมใช้ปากเปล่าอย่างเดียว
เชื่อใจ
ครับ ครับ
18ถึงปัจจุบันเนี่ย ใช้การพนันในการดำรงชีพ
ถูกต้องครับ
อยู่ได้
ลูก7 คนครับ
ลูก7 คน
ครับ
โทษฮะภรรยาเดียวหรือว่า
3ครับ
3ภรรยาอันนี้พูดได้นะ
เลือกได้ครับ
ดูแลหลนมีหน้าที่ดูแลลูกทุกคน
ทุกคนครับ
และภรรยาทุกคน
ครับ
เจ้าชู้
<laughs>
<laughs> ไม่มีทรงเจ้าชู้เลยนะ
คือคนเล่นนะพี่ส่วนใหญ่ผู้ชายคนเล่นเนี่ย 90% ที่จะมีเมียเดียวน้อยมาก
โอ้โห น่าสนใจแล้ววงการนี้
เพราะว่ามันเงินมันหาง่ายพี่ก็บางทีผู้หญิงหน้าตาดีเขามาเล่นใช่ไหมครับ
อืม
ไอคนนี้จ้องก่อนมีตังก็ได้เปรียบจีบ
อืม
ชอบอะไรเงี้ยก็แต่อยู่กันได้ไม่นานหรอกครับคนเล่นเพราะว่าเวลาแย่งกันเล่นอะไรมาหมดมาก็ทะเลาะกันก็ต้องแยกย้ายกันหมด
คิดว่าตัวเองทำไมถึงสามารถ เล่นการพนันเลี้ยงชีพได้
คือผมเป็นคน ไม่ได้พูดว่าเยอๆตัวเองพี่นะ
เออ
ถือว่าผมเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะครับ
ครับ
คือยกมือเขย่าอย่างเงี้ยเขย่าแล้วก็ลิ้นมาธรรมชาติครับเขย่าแล้วก็เทมาอย่างเงี้ยแต่ผมสามารถรู้ว่าออกอะไร85%
อืม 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 การที่เราจะรู้เลขข้างในไฮโลได้ คือฟังถูกป่ะ
ครับ
หูต้องดีถูกไหมฮะ
ครับ
ทำไมพี่เห็นไฮโลมันเขย่าแค่นี้ทำไมไม่อย่างนี้ไปเลยอะตึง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 ให้มันแบบมั่วไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ใช่กติกา
คนไฮโลไม่เล่นกันถ้าเขย่าแบบนั้นไอ้หนุ่มมึงไปเล่นคนเดียวที่บ้านไป
ครับผม
ใช่ป่ะ
<laughs> ถูกต้องครับ
แต่จริงๆมันแฟร์ดีนะ เพราะอะไรรู้ไหม
เข้าใจ ครับ
คุณก็ไม่รู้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 เจ้ามือก็ไม่รู้ก็วัดดวงกันสิ
การพนันเนี่ยถ้าวัดดวงไม่มีคนเก่งนะพี่ การพนันถ้าว่าวัดดวง
อืม
100% ไม่มีคนเก่งครับ
ทุกคนไม่ต้องการมาวัดดวงถูกป่ะ
ครับ
ทุกคนต้องการมากินถูกป่ะ
ครับ
ทุกคนอยากได้เงินถูกป่ะ
ครับผม
เข้าใจครับเข้าใจเดี๋ยวผมไปเล่นคนเดียวที่บ้านผม
<laughs> กติกาต้องเขย่าทีเดียวครับตั้งหน้าสี่แล้วก็เขย่าทีเดียว มันไฮโลแต่ที่ไม่เหมือนกันนะพี่อย่างบ้านนอกใช่ไหมครับก็จะเล่นหน้าลายแล้วแต่อย่างเชียงรายเงี้ย
ครับ เออ เออ
พวกภาคเหนือจะเล่นหน้าลาย
หน้าลายคืออะไร
ออกอะไรก็เขย่าอย่างนั้น
อ๋อคือไม่เรียงไม่จัด
ไม่ตั้งดักสี่คือออก6
เออเออ
2เหี่ยวนะครับเปิดเนี้ยก็ต้องวาง6
เออ
2เหี่ยวให้เราต้องเขย่าต่อไปเราเขาเรียกหน้าลาย
อ๋อ ก็แฟร์ดีนะ
ครับมันแล้วพื้นที่แต่ละบ้านไม่เหมือนเล่นไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกัน อ๋อโอเค
ไม่เหมือนกัน
สมัยที่หลนแบบเดินสายเนี่ยบ่อนในกรุงเทพเนี่ยบ่อนไฮโลเนี่ย
ครับ
เยอะไหม
เยอะครับคือสมัยนั้นนะพี่ไฮโลเนี่ยจะมีทุกที่ทุกสนครับสมัยนั้น
ก็สัก20 ปีที่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นก็มีบ่อนอยู่ทั่วไป
ทุกที่ครับ
ทุกที่นะ
อย่างสนเนี่ยมันจะเล่นในซอกใช่ไหมครับหรือเป็นเล่นตามบ้านนี้ปุ๊บแล้วก็ไปสัก7-8
ครับ
โลก็จะมีอีกจุดอย่างนี้ครับ
ครับ
บางสนเนี่ยก็จะรับ4 จุด5 จุดแล้วแต่ขาที่มันจะมีเล่นมีอะไรอย่างนี้ครับ
คือพูดภาษาชาวบ้านคือจ่ายเจ้าหน้าที่
ครับผม
บ่อนนี้ก็จ่ายตั๋วหนึ่ง
ถูกครับ
บ่อนนู้นก็จ่ายตั๋วหนึ่งบ่อนนู้นก็จ่ายตั๋วหนึ่งสนหนึ่งจะรับ4ตั๋วสมมติมีสี่
ครับ ใช่ครับ แล้วแต่กำลังคนจะเปิดครับ
ที่หนึ่งเนี่ยคนเยอะไหม คนเข้ามาเล่นไฮโลเนี่ยกี่คนประมาณ
เป็น บางครั้งก็10 กว่า15บางทีก็20 30แล้วแต่ครับแล้วแต่ถ้ามันโอกาสถ้าบ่อนนี้สนุกใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะมี30กว่าคน20กว่าคนแต่ถ้าไม่สนุกก็จะมี7-8คนแล้วแต่ครับ
30กว่าคนเนี่ยคือเล่นอยู่กับ คนเขย่าคนเดียว
ใช่ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับ
ไม่เหมือนบ่อนการพนันอื่นมีหลายโต๊ะไปไม่หมดไม่ใช่
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นบ่อนไฮโลแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ครับ
ก็คือ 20-30 คนมีเจ้ามือคนเดียว
ถูกต้อง
แล้วก็ยัดกันไปยัดกันมาข้างนอกนู่นนี่นั่นถูกไหมฮะ
ถูก ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในวงไฮโลเนี่ยนอกจากนักพนันที่เป็นนักพนันจริงๆเนี่ยหล่นนะ
ครับ
มีอาชีพอื่นไหม
แต่ผมไม่รู้พระจริงพระปลอมนะครับแต่ว่าเขาก็ใส่จีวรมาเล่นนะครับ
พระมาเล่นไฮโลเหรอ
ทุกที่พี่
<laughs> โอ้โหท่านผู้ชมอันนี้เนี่ย คุยให้ฟังนะจากประสบการณ์นะอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะแล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะไป
ครับ
ว่าวงการสงฆ์อะไรนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นอาจจะไม่ใช่พระจริงหรอก
ครับ ครับ ก็พระจริงอะพี่แต่บางคน คนเขาไม่รู้คนไปทำบุญเขาไม่รู้
<laughs>
ว่ามันเป็นจริง
มันก็ต้องมีอยู่ทุกวงการแหละนะที่เรื่องของการเกเรนอกรีดอะไรเงี้ยนะ
หมดครับพี่หมด
มีดาราไหม วงการพี่เนี่ยมีไหม
มีเยอะแยะพี่
มี ไหม หันมองนิดหนึ่งเฮ้ยมี
สมัยนั้นก็ ไปเล่นที่จรัญนะครับ
ครับ
พอเริ่มไปมาเขาก็ชำนาญครับก็เอา เดินสายเริ่มมีการโกงมีของโกงติดตัวมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับ
จริงเหรอ
ครับ
โอ้นี่แกไม่อยู่แล้วนะเราก็ มาเล่าให้ฟังแต่ว่า
ครับไงต้องขอโทษด้วยครับที่เอ่ยถึง แต่เคยเล่นกับเขาไงครับ
<laughs>
มีผมเคยเล่นกับดาราหลายคนนี่มีคนเรียกผมไปกินตลก
เหรอ
ครับเรียกผมกินตลกตลกไม่ได้เสียนะพี่
ก็วงการบันเทิงก็มีหมด
มีทุก ขนาดในนี่ผมยังเคยมาเล่นเลยพี่ในสภาเหรอครับใช่ไหม
เล่นในรัฐสภาเลยเหรอ
มีผมก็เล่นข้างในครับเล่นข้างหลังในซอกอะเล่นพวกคนขับรถให้นายกพวกเนี้ย
อ๋อข้างหลัง
ครับเล่นในซอกเล็กๆครับ แต่นานแล้วหลายปีแล้วพี่
เขาเล่นกันเป็นประจำเหรอมันถึงได้มีตรงนั้น
เขาเล่นทุกวันอยู่แล้วครับช่วงนั้นอะเล่นในซอกเล็กๆครับจะมีซอกเล็กๆเข้าไป
อ๋อโอ้ นะแอบเล่นกันเลยข้างหลังเนาะ
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่ามีทุกที่จริงๆนะ
ทุกที่ครับทุกหย่อมหญ้าพี่
ก็แอบเล่นกัน
มันจะมีทุกพื้นที่ครับแต่เราจะต้องเลือกเล่นที่ว่าตรงไหนเราได้เปรียบเราถึงจะเข้าบ่อนนั้น
ครับ โอ
คือ้บ่อนแต่ละบ่อนเนี่ยมันจะมีเจ้ามือแข็งกับเจ้ามือหมูใช่ไหมครับเราต้องเลือกเล่นเจ้ามือที่อ่อน
ครับ
เราถึงจะได้เปรียบ
แล้วเราจะรู้ได้ไงเจ้ามือคนนี้อ่อนเจ้ามือคนนี้แข็ง
เพราะการเขย่าแต่ละคนไม่เหมือนกันคนเขย่าไม่เป็นก็ เขย่าตาสีตาสาใช่ไหมครับ
เขย่าไปเรื่อย
เรา ครับ
แล้วแต่ดวงว่างั้น
ใช่ การตัดเต๋าเราก็จะง่ายขึ้น การที่เราจะยักของเพื่อนไปให้ถูกจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าเสียแต่ถ้าจะมือแข็งโอกาสที่เราจะเสียมากกว่าได้
หลนก็ต้องคอยดูว่าเจ้ามือคนนี้แข็งไม่แข็ง
ครับ
เราถึงเข้าไปเล่นถูกไหมฮะ
ครับ
มาถึงเรื่องราวของฝีไม้ฝีมือที่มันยังไงจะรู้ได้ยังไงว่าเลขจะออกอะไรการลินการเทอะไรต่างๆเนี่ย
ครับอย่างพี่หนุ่มเขย่าใช่ไหมครับเปรียบเทียบเขย่าปุ๊บแล้วก็ลินมาอย่างนี้ครับก็วางเงี้ยโดยผมที่ไม่ได้ทำอะไรก็นั่งอยู่ธรรมดาอย่างนี้ครับ
อ่า เออ
ก็สามารถจะเดาได้วิเคราะห์ได้ว่าเปิดนี้จะมีเลขอะไร
คือเราเก่งแผลเท
ครับ
เหมือนว่า
แต่การเทเนี่ยมันต้องใช้เวลาเล่นพี่ตั้งแต่เปิดนี้ไม่ชอบผมก็จะไม่เล่นอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเปิดไหนผมชอบผมก็จะเล่นเยอะหน่อยเงี้ย
อ๋อคือหมายถึงว่าถ้าเราฟังปุ๊บเราเคลียร์เลยมั่นใจเลยนี่มั่นใจเลยใส่เยอะแต่ถ้าไม่ค่อยมั่นใจก็อ่ะเบาๆไว้ก่อน
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเนี่ยมัน
แล้วแต่โอกาส
มีความแตกต่างกันยังไงอธิบายให้พี่นิดหนึ่งได้ไหม
มันจะมี ไหลช้ากับไหลเร็วครับถ้าไหลเร็วนักเรียนเล่นก็จะเล่น6 2 เอี่ยว ถ้าไหลช้าเขาจะเล่น3 4 5ทุกคนเพราะคนฟังเทเก่งก็หลายคนครับเยอะ
คือหมายถึงว่าการเทอย่างเงี้ยถ้าลูกเต๋ามันไหลเร็วคลิกคลิกคลิก
ครับล่วงเร็วอ่ะ
ล่วงเร็วจะเป็นอะไรนะ
ครับ 6 2 เอี่ยว
6 2 เอี่ยว
ครับ
ถ้าล่วงช้า
3 4 5
3 4เพราะอะไรอ่ะทำไมมันล่วงช้าเร็วต่าง
หน้าเต๋ามันไม่เหมือนกันครับรูเต๋ามันไม่เหมือนกัน
น้ำหนักของลูกเต๋าที่เขาเจาะรูไว้เนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
เพราะนั้นเวลามันเจอแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันจะวิ่งลงช้าเร็วไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นมาตรฐานเลย
ถูกต้องครับ
แล้วมักจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
ทุกครั้งครับทุกลูกเต๋าที่สมัยที่ยังไม่ดังนะครับจะเป็นทุกชุด
จะเป็นแบบนี้
เหมือนกันหมด ทุกชุดเหมือนกันหมด
แล้วมันช้าเร็วนี่มันกิ๊กเดียวถูกไหมมันช้าเร็วกว่ากันนิดเดียวถูกไหม
ถูกต้องครับมันต้องใช้ความเก่งด้วยพี่ใช้ความสามารถ
ชำนาญ
ครับความสามารถเฉพาะตัว
ก็ตั้งแต่6 ขวบท่านผู้ชม
ครับ
จนถึงวันนี้มัน30 กว่าปีนะอยู่กับลูกเต๋ามา
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยฟังเนี่ยแทบจะรู้แล้วนะเต๋า จะออกเลขอะไรถูกไหม
บางเจ้าเนี่ยผมแทงขาดเลยพระเจ้าหมูมาใช่ไหมครับแบบเจ้าตาสีตาสาเงี้ยเขย่าแบบสีไม่ไปอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ล้อมสี่เลยครับกักสี่ต่ำ40,000เต็งสี่20,000อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็โต๊ดอย่างเงี้ยครับเปิดมาก็จ่ายเป็นแสนเงี้ย ผมสามารถแทงน็อกได้เลยครับ
เขย่าสี่ไม่เดินคือหมายความว่าเขย่าแล้วเลขสี่ยังอยู่ที่เดิมไม่ขยับถูกไหม
ใช่ครับเขย่าสีไม่เดินเนี่ยเราสามารถรู้ได้พี่เพราะบางคนเขย่าไม่เป็นครับเขย่าเป็นก็คือจะปึ๊บไถไปอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็วางไงคือเขายังไม่เป็นยังไม่เก่งอ่ะคือยังไม่มีความรู้แต่คืออยากจะเล่น
ครับ อืม เพราะฉะนั้นมึงมีสี่ข้างในแน่
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้น หลนก็แทงสี่ทุกระบบเลย
ทับล้อมเลยครับใช้วิธีการล้อม
ก็คือนี่คือแทงขาดถูกไหม
ครับ
พี่เป็นเจ้ามือเนี่ยพี่ก็กลัวแล้วเพราะว่าหลนเป็นคนเก่งไง
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยมีไหมมีกลัวเราอย่างนี้ไหม
ก็มีครับ มีที่อุทัยหนึ่งที่
จังหวัดอุทัย
ครับ
โอ้โห
แล้วก็นครศรีธรรมราชที่หนึ่ง แล้วก็พัทยาที่หนึ่งสามที่ที่ไม่ให้ผมเล่นโดยที่ผมไม่ได้โกง
เขา เขาพูดยังไง
ก็ไปเล่นธรรมดาครับเพราะพัทยาจะรู้จักผมเลยว่าคือเมื่อก่อนอ่ะผมจะสักดาวที่คอ
ครับ ครับ
เขาจะเรียกผมหลนคอดาวฉายาผมหลนคอดาวแต่ทีนี้
นะ ครับ
คนลักษณะจำผมได้ผมเลยไปทับดาวมา
ครับแล้วเขาบอกว่าไงที่เขาไม่ให้เราเล่นเนี่ยคือเขาพูดไง
ก็ใช้เวลาเล่นไปสัก3 เดือนนะครับได้เงินมาเยอะครับ ได้เงินมาก็หลายล้านอยู่ครับ
โอ้โห
เจ้าของบ่อนเขามาขอร้อง บอกหลนพี่ขอร้องนะอย่าเพิ่งเข้ามาบ่อนพี่เลยว่าน่าเสียในไปเขากลัวเขาพูดอย่างนี้ครับผมก็เลยต้องจำใจ
อืม อืม อืม
แล้วก็ไปเล่นที่นครต่อครับ
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชไปเล่นได้7 วัน
อืม
เจ้าของบ่อนก็ยอม เขาจะส่งภาษาใต้
ผมไม่สู้แล้วยอมแล้วน้องอย่ามาเลยนะ
ครับ ผมก็
<laughs>
กลับ
ครับส่วนที่ อุทัย
ก็เล่นได้3 วันบ่อนคนดังด้วยแต่ไม่กล้าเอ่ยชื่อเขาผมมาเล่นได้3 วัน เจ้ามือก็พูดว่าถ้าผมเข้าไปในบ่อนเขาจะไม่เทให้
ครับ อืม
เพราะแต่ก็คือหมายถึงว่ามีคนเล่น20 กว่าคนเหมือนกันครับรู้จักผมหมด
ครับ
แต่ก็ฟังเทเหมือนกันหมด
อืม
แต่เขากลัวผมคนเดียว
ครับ
คือคนที่เล่นอยู่ในนั้นน่ะก็อาชีพเล่นทุกคนครับไม่ใช่ว่าหมูหมากาไก่เป็นนักเดินเล่นทั้งนั้นอาชีพแต่เขาก็มั่นใจของเขาว่า
ครับ อืม อืม
เทมาต้องชอบอะไรอย่างเงี้ยการเทมันไม่เหมือนมันชอบไม่เหมือนกันครับ
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ผมไม่ไปใช่ไหมครับเขากินตลอด
ครับ อืม
แต่ผมเข้าไปในช่วง3 วันอ่ะเขาเสียทุกวัน
อืม
เขาเลยพูดว่าถ้าผมเข้าไป ไม่เทให้
อืมอืมอืม
ผมก็ต้องจำใจยอมกลับ
ครับในบ่อนใหญ่ๆที่เป็นบ่อนระดับใหญ่ๆระดับประเทศเนี่ยมีไหมไฮโลหรือว่าเขามีบัคคาร่ามีรูเล็ตมีนู่นมีนี่มีไฮโลไหม
เมื่อก่อนมีทุกเมื่อก่อนจะมีจุดใหญ่ครับจะมีเตาปูนนะครับมีประตูน้ำ
ครับ ครับ
แล้วก็มีรถเจ้าพระยา
ครับ
แล้วจะมีสุขุมวิทแล้วมีพระราม3มีของพีดี
เออ
หลักใหญ่นะครับ
ครับ
ของคนมีชื่อเสียง
มีไฮโลหมด
เป็นพวกบาคาร่าเป็นพวกเสือมังกร
อืม
แล้วแต่มีไฮโลก็มีแล้วแต่ถ้าเขาไปเช่าทำไฮโลก็เทอไฮโล
อื
ครับแล้วก็ไปเช่าขอนแล้วแต่
มอืม เช่าขอนคืออะไร
สมมติอย่างพี่เปิดบ่อนใช่ไหมครับเปรียบเทียบ
ครับ
คุณไปเช่าขอนนี้ เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน ก็เป็นของกะของคุณ
อ๋อเข้าใจละ
พอหมดเวลาปุ๊บก็มีกะนี้เข้ามาต่อ
อ่าเป็นกะ
ครับกะใครกะมัน
เป็นช่วงเวลา
ใช่ครับ
ก็คือให้เช่าสถานที่
ถูกต้อง
เหมือนบ่อนกิ่งเพชรนะ
ครับ
เออประมาณนั้นก็คือให้เช่าเป็นช่วงเป็นกะเวลา
ถูกต้องครับ
นะครับถ้าเจ้ามือโกงอ่ะเรารู้ไหม อย่างมุดว่าหล่นเนี่ยเคยเจอไหมในลักษณะที่แบบ เฮ้ยลินมามันต้องออกนี่นี่หว่าแทงขาดเลยอ่ะมันไม่เป็นอย่างที่คิดเว้ย
อันนั้นคือเขาทำแก้มาแล้วพี่แต่บางทีเราไม่รู้
แล้วคนทำเต๋าเนี่ยมาแก้ได้ไง
เขามีวิธีครับมีจะเป็นเขาทำน้ำยาขึ้นมาครับขัดน้ำยาขึ้นมาฉีดจานอย่างเงี้ยหรือจะเป็นทำเต๋าแก้กันเทมาอย่างงี้ครับ หรือ
อ๋อคือ
จะใส่แป้งหรือว่าขัดจานเงี้ยก็ฟังไม่ได้หรอกครับ
ขัดจานที่เป็นที่รองอะนะ
ที่เอากระดาษทรายครับมาขัดจานใช่ไหมครับ
เออ
ก็ฟังไม่ได้แล้วพี่มันเป็นขี้ฝุ่นคาจานอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือจะใส่แป้งหรือทำเต๋ากันเทมาอย่างงี้ครับจานกันเทอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ กี่ตาถึงจะรู้สึกว่าพอแล้วกูไม่ผ่านแน่วันนี้
ห้าหกตาก็รู้แล้วพี่ว่ามันไม่ใช่
แสดงว่าเขาแก้เต๋ามาถูกไหมอืมลักษณะนี้เคยเจอ
ครับครับผม เจอก็ทุกวันนี้ก็แก้หมดแล้วครับพี่
แล้วหล่นพอไปเจออย่างนี้ปุ๊บยังไง
ถ้าเล่นไม่ได้ผมก็ไม่เล่นเพราะว่าพวกนี้รู้แล้วเทมาไม่ใช่ก็เล่นไม่ได้ครับ
ตอนไหนที่เราเป็นเจ้ามือไหม
บางทีถ้าผมมีโอกาสได้เขย่าใช่ไหมครับอย่างโซนนี้ไม่รู้จักยังไม่รู้จักผมเงี้ย
ครับ ครับ
ถ้าผมเป็นเจ้าเงี้ยผมต้องขึ้นเขย่าแล้วก็ส่งให้หน้าม้าเดินอย่างในหัวเนี่ยพาเราไปเป็นเจ้าเงี้ย
ครับ
เราก็ต้องไปเป็นเจ้าแล้วก็จะมีหน้าม้ามาเดินให้เราเงี้ยครับ เราก็กินเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ
คนที่เป็นหน้าม้าจะเล่นเลขที่เราบอก
ถูกต้องครับ
แล้วคนอื่นจะยักไปตรงอื่น
ครับผม
แล้วหน้าม้าเนี่ยกินเราไม่เป็นไรเพราะเรารู้กัน
ครับ
แต่คนอื่นเนี่ยโดน
ครับ อย่างพี่หนุ่มต้องเล่น52ตัวนอกใช่ไหมก็ต้องตั้ง52ตามใบสั่งผมอย่างเงี้ย
ไหน52มาไหมสมมุติว่าบอก
อย่างเงี้ยครับเนี่ย
บอกพี่52
ครับพี่ต้องเล่น52แล้วต้องบอกหน้าม้า
พี่ต้องเล่น 52นะ
ครับ พี่ต้องหน้าม้าต้องเล่น5กับ2ครับ
เล่นละ5กับ2
ครับ
แทง5กับ2นะครับ
ครับ
ปึ๊บ ออก5
ก็ได้ตังค์นี่เขายักไปอย่างพี่ลง 20,000 ได้ 80,000 แล้ว คือคนเราคนเล่นไม่เหมือนกันแต่ละคนครับบางคนก็เล่นเป็นแต่65อย่างเดียวเขย่ายังไงก็65แต่ส่วนตัวผมจะเล่นทุกเลขเวลาผมส่งให้เล่นเงี้ยก็ต้องเล่นตามที่ผมส่งไปให้เล่นใบสั่งตามใบสั่งผมนะครับ
ครับ แล้วเราบอกเขายังไง
ซิกก็แล้วแต่ครับจะแล้วแต่เตรียมจะเป็นจับหูจับตาหรือจับขาแล้วแต่กอดอกแล้วแต่ครับจะ
ยกตัวอย่างได้ไหมจับเข่าคือ
อย่างนี้จับ 52อย่างนี้
52
ครับหรือจะสมัยก่อนก็อย่างนี้ครับ1อย่างนี้ครับ6เอี่ยว5 2 3 4อันนี้6เอี่ยวสมัยก่อนนะหมายโบราณ
ฮะฮะฮะ
อันนี้ 6เอี่ยว
6 เอี่ยว
5 2 3 4เงี้ย
5 2 3 4
4 3เงี้ย
แล้วเราไปทำซิกอย่างเงี้ยคนอื่นเขาไม่รู้เหรอ
อันนี้คือเมื่อก่อนก็ไม่รู้ว่าสมัยนี้สมัยนั้นนะครับแต่อันนี้อย่างนี้ไม่ได้แล้วครับก็ต้องมีการอย่างนี้มาแล้วแต่อย่างนี้ครับเนี่ยอย่างนี้แล้วแต่ครับแล้วแต่ซิกหรือจะ
อืม ก็คือนัดกันส่งซิก
ครับ ครับมีหลายวิธีพี่ครับ
แล้ววันนี้พอหลนมาออกหนุ่มคงกระพัน official เนี่ย คนก็รู้กันหมดดิ
อันนี้ถือว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าปกติผมไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าอยู่แล้วครับทุกวันนี้
อืม
เพราะว่า
อืมอืมอืม
ไปไหนคนก็เป็นเจ้าไม่ได้ครับเพราะคนจะรู้จัก
อืม
เยอะส่วนใหญ่
<laughs>
ในกรุงเทพทุกบ่อนพี่ผมจะไม่มีโอกาสได้เป็นมันมีเพื่อนฝูงนะครับมีคนรู้จักถ้าผมไม่เขย่าปุ๊บเนี่ยคนก็กลัว
อ่า ครับ
หน้าเสือก็ตึง
อืม
แล้วก็เกรงใจเจ้าของบ่อนครับผมไม่สามารถจะเขย่าได้ทุกบ่อนในกรุงเทพ
หน้าเสือตึงเนี่ยหมายความว่าไม่มีคนเล่นนะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เพราะฝั่งธนเนี่ยเขารู้จักผมหมดคนเล่นไฮโล
สำหรับตอนนี้เนี่ยคือถ้าเอ่ยชื่อหลนไปนี่โอ้โห รู้จักทุกคน
ก็คนรู้จัก
เบอร์หนึ่งไหม
ก็ต้นๆนะครับ
ต้นๆนะ
ต้นๆของไฮโลครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเดินเล่นอย่างเดียว
ครับ ผมไปทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกพื้นที่คือกรุงเทพเนี่ย พอแผลเทมันเริ่มดังครับ
อืม ครับ
มันจะไม่มีลิน
อืม
แต่ตามต่างจังหวัดเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังมันยังมีลินอยู่ยังมีเทอยู่ก็ต้องไปครับต้องไปเล่นตรงนั้น
ครับ อ่า
อย่างเขาตามงานมาใช่ครับ
ครับ
ยะลามีเทนะก็ต้องไปยะลา
อืม
ภูเก็ตมีเทนะก็ต้องไปภูเก็ต
คือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขยายความให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วคือว่าเล่นไฮโลเนี่ยสมมติว่าเจ้าเขย่าปั๊บ
ครับ
ให้เทเขาเทคลิกลงมาแต่พอตอนหลังเนี่ยนักพนันส่วนใหญ่เก่งและฟังรู้
ครับ ครับ
แผลเทเนี่ยคือถ้าเทปุ๊บเขาจะรู้ว่าออกอะไรเจ้ามือเสียเปรียบเสียเงินเยอะห้ามเท
ครับ
พอห้ามเทปุ๊บหลนก็รู้สึกไม่อยากเล่นที่นี่ละเพราะเราต้องฟังถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
อ๋อที่ต่างจังหวัดมียังให้เทอยู่
ครับ ครับ
ก็เลยไปเล่นต่างจังหวัดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่เดินทางไปเล่นบ่อยที่สุดชอบที่สุดเนี่ยคือที่ไหน
ไม่ได้เจาะจงครับแต่หมายถึงว่าถ้าตรงไหนเงินดีถ้าตรงไหนได้เงินเราต้องอยู่ตรงนั้นครับต้องใช้เวลาพี่อยู่เป็นเดือนเงี้ยบางทีบางที่ครับ
เฮ้ย เป็นเดือนเลยเหรอ
ครับ
แล้วเราไปนอนที่ไหนอะไรไง
เช่าโรงแรมนอนครับ
เราก็เดินทางไปเพื่อเล่นเลยนะ
ครับ
อยู่ตรงนี้เดือนหนึ่งอยู่ตรงนี้2 อาทิตย์อยู่ตรงนี้เดือนหนึ่ง
ครับแล้วแต่หน้างานพี่
แล้วแต่หน้างานแล้วเพราะอะไรถึงอยู่เนี้ย2 เดือนนั้นมันได้เงิน4-5 แสนทำไมไม่อยู่ต่อหรือเขาไม่ให้เล่นละ
พอเล่นไปเล่นมาเงี้ยแผลมันเริ่มล้ามั่งมันเริ่ม คือเราได้เงินมาเยอะเงี้ยครับ
อืมอืม
บางทีคนเขากลัวมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับบางทีเขาก็พอเจ้ามือสู้ไม่ได้เขาก็ยอมเงี้ยก็ไม่มีที่เล่นแล้วครับก็ต้องกลับ
อืมอืม อืมอย่างที่ไหนที่ไปอยู่นานที่สุดอะ
อยู่นานสุดก็มีภูเก็ตครับ ภูเก็ตอยู่ได้เป็นเดือน2 เดือนมั้งครับใช้เวลาเพราะช่วงนั้นมันก็เงินดีครับ
ที่แปลกที่สุดที่ไปเล่นในสถานที่เนี่ยคือที่ไหน
ผมมาเล่นทับเบิกอะทรมานมากเลยกว่าจะขึ้นขับแล้วขึ้นภูเขาไปเล่นอะหนาวก็หนาวทรมานมากครับพวกม้งยังเก่งเลยพี่ม้งยังรู้เรื่องเลยภูทับเบิก
ชาวม้งนะ
ครับเล่นกับม้งเนี่ยเงินดีด้วยครับม้งเงินเยอะ
ทำไมเขามีตังค์อ่ะ
เขาทำงานพี่เพราะม้งทำงานทุกคน
เหรอ
เพราะบนภูทับเบิกเนี่ยเขาขายเขาทำผักขายพี่เขาขายของ
เพชรบูรณ์นะ
ครับผมขึ้นไปบนทับเบิกเนี่ยขับรถขึ้นไปนะครับกว่าจะเข้าไปถึงที่เล่นคูลุกคุกคลักกว่าจะขึ้นเขาอีกพี่
เหรอ อืม
เนี่ยเดี๋ยวช่วงปีใหม่เขาเล่นกันแล้วครับเนี่ย แต่มงก็เก่งนะครับถือว่าใช้ได้
ใช้ได้
ครับ
แต่เราก็ไปตีแตกหมดแล้ว
ก็ไปครับไปเล่นไปกินมงครับ
<laughs> กินมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่หนุ่มจะบอกว่าหลนเนี่ยตั้งแต่ทำงานเป็นช่างเงินแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้ทำงานอะไรอีกเลยถูกไหม
ไม่เลยครับ
จนถึงวันนี้เป็นนักพนันอย่างเดียว
ครับไฮโลอย่างเดียวครับ
ครับก็คือใช้ทักษะหลักๆเลย
ครับ
ในการเล่นไฮโลให้เก่งเขย่า
ครับ
เท
ครับ
ฟังเสียง
ครับ
เดี๋ยวให้โชว์ให้ดูหน่อย
มีครับอันนี้มีทั้งวัดดวงมีทั้งโกงให้พี่ดูครับ
เพราะพี่เนี่ยบางทีพี่อาจจะแบบเบื่อละชีวิตในวงการบันเทิงพี่ไปเดินเล่นบ้างดีกว่าเพราะว่านะเราก็แบบ ทำเรื่องสายนักเลงมาเยอะแล้วตียงตีใหญ่
ครับ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์การโกงของนักบรรดาเซียนที่เขาเล่นกันครับเห็นไหมครับถ้ามี6กล่องจะสั่นอย่างนี้ถ้าเอาออกกล่องจะเงียบ อันนี้ก็เป็นเต๋าฝืดลื่นครับอันนี้ก็เล่น กินหมูครับราคาหลักร้อยแต่กินได้ยันบ้านยันรถ
เฮ้ยอันนี้ชอบว่ะ
ดูครับ
อันนี้เล่นกันแบบหมดเนื้อหมดตัวเลยเนี่ยนี่เลยอยากได้อะไรอ่ะ อยากได้อะไร
ครับ
ส่งออกมาหมดนะครับพร้อมไหมครับ
ครับ
ไปเลยครับ พี่หนุ่มใส่หมดเลยนะ
ครับ
เมียด้วยนะ
ครับ
โอ้โหแม่มั่นใจ1 2 3ฟึบโอ้โห ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ